สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับสาวทำงานนะคะที่ชอบใส่เดรสสั้นนะคะ ในมุมของเดรสสั้นโค้ชเองก็เป็นคนที่ชอบนะเพราะว่าเวลาที่ใส่เดรสสั้นเนี่ยมันชิ้นเดียวจบมันไม่ต้องไปนั่ง mix เสื้อ mix กางเกงอะไรนู่นนี่นั่นให้วุ่นวาย แต่ในแง่ของการใส่เดรสสั้นนั้นเนี่ยมันก็มี ลูกเล่นนะคะมีมิติในแง่ของการแต่งตัวอีกหลากหลายมิติด้วยกันนะคะวันนี้ก็จะมาลองแนะนำพวกเรานิดนึงสำหรับในเรื่องของการใส่เดรสสั้นนะคะ เดรสสั้นเนี่ยจริงๆมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ในชุดที่โค้ชอยากจะแนะนำเนี่ยจะเป็นลุค modern เป็น working woman แล้วกันเนาะ working woman ที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เดรสสั้นให้ใส่ลักษณะแบบนี้นะ คือให้เป็นเดรสที่พอดีตัวนะคะเดี๋ยวโค้ชจะโชว์ชุดอีกทีหนึ่งนะ เดรสที่พอดีตัวความยาวประมาณเข่าบวกลบประมาณเข่านะคะ ไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนี่จะเป็นเดรสที่เป็นมาตรฐานสำหรับในในเรื่องของการใส่ ถ้าใครที่ต้นแขนใหญ่นะ แทนที่แขนมันจะมาจบแค่นี้ก็ให้มันมาจบประมาณประมาณช่วงนี้ค่ะก็เรียกแขนกี่ส่วนสี่ส่วนห้าส่วนอะไรไม่รู้สักอย่างประมาณแค่นี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่เวลาช่วงนี้ใหญ่ใช่ไหมคะช่วงแขนมันจะเล็กลงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ เล็กลง ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันมา <coughs> จบตรงช่วงที่มันเล็ก ต้นแขนเราก็จะดูเล็กลงแค่นี้เองจบนะคะนี่จะเป็นเรื่องของรูปแบบการเลือกเดรสที่เป็นเดรสสั้น โอเค อ่ะแต่นี้เดี๋ยวโค้ชจะลอง โชว์ให้พวกเราดูสำหรับเดรสที่โค้ชเตรียมมานะคะโค้ชขออนุญาตยืนนะคะ สำหรับเดรสชุดแรกนะคะขออนุญาต move เก้าอี้ นะคะ ชุดแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของเดรสที่เป็นเดรสเรียบๆนะคะแล้วก็จริงๆมันจะมีการการไล่สีชุดนี้โค้ชก็ซื้อมานานมากแล้วนะ นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ตอนนี้ชุดนี้เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นคนที่ใส่สีอ่อนขึ้นนะคะก็ลองลักษณะแบบนี้ก็ได้ตอนนี้ด้วยความที่ชุดแบบนี้เนี่ยนะคะมันเป็นลักษณะของคลาสสิกโรแมนติกนะมีความหวานฟรุ้งฟริ้งอะไรลักษณะแบบนี้ตอนนี้เวลาที่เราใส่ชุดเดียวมันก็จะดูโล้นนะคะ ลองเพิ่มลูกเล่นนะคะโค้ชเลือกเอาตัวนี้เพราะว่าสีมันจะ match กันเห็นไหมนะคะอาจจะติดนะคะประมาณแบบนี้ เข้าไปนิดนึงก็จะทำให้ชุดดูดูมีอะไรนะคะชุดแรกก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วก็ รองเท้ากระเป๋านะคะก็พยายามเลือกสีที่เป็นโทนที่มันมันไล่เฉดกันเพราะถ้าเกิดเป็นชุดแบบนี้เราเอารองเท้าสีดำมามันก็จะโดดถ้าเกิดเป็นน้ำตาลยังยังยังโอเคกว่านะคะแต่ดูที่ ถ้าเกิดสวยเลยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโทนที่เป็นครีมแบบนี้ค่ะรองเท้าแบบนี้วาวๆนิดหนึ่งก็ได้แล้วก็หนีบครัชเอาใบหนึ่งสีทองทองก็จะก็จะเจิดทีเดียวนะอันนี้จะเป็นลุคที่หนึ่งสำหรับกระโปรงนะคะถ้าเกิดเป็นเป็นสีเรียบๆนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นเดรสสั้นนะคะนี่ก็ซื้อมาพักใหญ่แล้วเหมือนกันนี่ก็จะเป็นลักษณะของชีฟองนะคะชีฟองแล้วก็มีมีมีแขนต่อนะคะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ตัวนี้มันจะต่ออยู่ประมาณ ใต้ใต้ช่วงอกนิดนึงนะคะนั่นก็จะมีช่วงรอยต่ออันนี้เวลาที่เราเลือกชุดที่เป็นรอยต่อลักษณะแบบนี้นะคะโค้ชจะบอกว่าถ้ามัน high contrast ปุ๊บมันจะตัดในแง่ของความสูงถ้าคนที่ไม่สูงมากบางทีใส่ชุดนี้ก็จะดูตัดในแง่ของความสูงนิดนึงแต่ถ้าเกิดคนที่สูงใส่แบบนี้ได้นะคะตัวที่โค้ชเอามาเติมก็จะเป็นตัวเข็มขัดที่เป็นสีทองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะมันก็จะเห็นเป็นชุดแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะขออภัยนะคะโค้ชไม่มีตัวยึดตัวนี้แต่ก็จะเห็นว่าถ้าเวลาที่เข็มขัดสีทองมันพาดลงไปนะคะมันก็จะดู character ก็จะเป็นจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะดูดูโอเคขึ้นมันมันก็จะดูไม่เรียบมากเกินไปแต่ถ้าเกิดอยากจะเติมนะคะอยากจะเติมตัวอื่นลงไปอย่างเช่นถ้าเป็นเข็มกลัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นวาวๆ มันก็จะ match ชื่อ match match ชื่อ matching กันกับลักษณะของตัว เข็มขัดนะคะนี่ก็จะเป็นลุคที่สองนะคะถ้าเกิดว่าใครใส่เดรสสั้นก็แบบนี้ก็ได้ สีมันก็จะคุมโทนน้ำตาลน้ำตาลลักษณะแบบนี้นะคะ เดรสสั้นอีกอันนึงที่ที่โค้ชเตรียมมานะคะก็จะเป็นลักษณะของของการเล่นลายนะคะสว่างตรงตรงช่วงตัวนะคะ มันจะเป็นสีที่เป็น high contrast กันนะคะ กระโปรงลักษณะแบบนี้นะจะเหมาะกับคนที่มีพุงนะนี่จะเป็นความเชื่อที่เป็นตรงข้ามกับที่เราพวกเราเคยรู้บางคนบอกว่าโอ๊ยพอมีจีบปุ๊บเลี่ยงปรากฏว่าจริงๆแล้วจีบเนี่ยค่ะมันช่วยพลางพลางได้ดีกว่าเรียบๆอีกด้วยซ้ำนะคะ อย่างชุดนี้เนี่ยเขามีความสว่างช่วงกลางตัวฉะนั้นใครที่หน้าอกเล็กๆนะชุดลักษณะแบบนี้ใส่ได้นะชุดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะจะหาอะไรใส่ใส่คู่กันนะคะสมมติโค้ชเอา คลัชที่เป็นแบบยอดนิยมของโค้ชมาก็จะเห็นว่าสีมันก็จะเข้ากันเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะแบบถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เรียบๆไปเลยรองเท้าก็หาสีที่มัน match กับกระเป๋าก็ได้แล้วก็อีกอันนึงก็จบไปละเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันมีลูกเล่น อยู่ที่ความสว่างของของช่วงนี้อยู่แล้วถ้าสมมุติเราลองลองนะถ้าจะเติม ตัวนี้ลงไปอันหนึ่งก็ได้นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ก็ได้อันหนึ่ง หรือถ้ารู้สึกอันนี้มันเล็กไปฉันก็จัดอันนี้ก็ได้ค่ะแบบนี้เอออันเนี้ยแล้วก็เวลาเลือกเวลาติดพวกนี้ก็ดูนิดนึงให้มันไล่กันเป็นมิติเพราะว่านี้มันเป็นเส้นใช่ไหมคะ คนเอามือซ่อนอ่ะถ้าเกิดเป็นเส้นถ้าเราแบบนี้ปึ้งปุ๊บมันจะดูมันเออ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอะไรลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะ อ่ะอันนี้มาลองสีที่เป็นยอดฮิตของสาวๆกันบ้างคือสีดำนะคะ อย่างสีดำตัวนี้ก็เคยเอามาให้ดูแล้วใน ในคลิปก่อนๆก็จะเป็นลักษณะของชีฟองนะถ้าเป็นพวกเราแบบนี้นะถ้าเป็นดำนะไม่มีเรื่องราวก็จบข่าวไปมันจะดูเรียบแต่พอโค้ชเติม ลูกประคำลงไปเห็นไหมคะ อึสปุ๊บเนี่ยมันสว่างทันทีเพราะว่านี่มันมืดพอมืดปุ๊บปุ๊บเนี่ยเรามีบางชิ้นที่สว่างมันก็จะเจิดเจิดจรัสไปแล้วก็ถ้าเราจะอยากให้มันสว่างมากขึ้นจะเป็นทองหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ บีบเข้าไปโอ๊ยนะคะดูมันเป็นเรื่องราวเดียวกันหน่อยนะนี่ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะ นี่จะเป็นเดรสเหมือนกันแต่จะเป็นเดรสที่เป็นเดรสตรงๆนะคะเป็นลักษณะแบบนี้อะนะนี่จะเป็นชุดที่โอ้โหคนซื้อมานานมากแล้วนะ ผ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ดีอย่างความดีคือมันไม่ต้องรีด <laughs> โค้ชลองลองมาให้สองแบบด้วยกันนะคะเพราะว่าชุดมันมืดนะคะก็เลยลองแมทดูถ้าเกิดว่าเป็นสายสร้อยที่สว่างนะสายสร้อยนี้ก็ราคากรุบกริบนิดนิดนิดเดียวเองนะคะถูกมากเลย แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเจิดจรัสกว่านี้นะคะก็เอาตัวลักษณะของพวกนี้ค่ะไปหากำไลหรือต่างหูหรือสักอย่างที่มันสะท้อนกันมันก็จะดูอลังการ รองเท้าอาจจะเป็นสีสีเงินก็ได้ก็จะเจิดจรัสมากนะสีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูแมทชิ่งกัน นะไอ้คนมีรองเท้าสีเงินเดี๋ยวก็จะให้ดูนิดนึงนะคะขออนุญาตหลุดเฟรมสักเล็กน้อย นี่จะเป็นรองเท้า ของ Aldo นะอยากจะฟ้องแบรนด์นี้จังเลยซื้อมานะสักพักนึงเห็นไหมสีมันถลอกแล้วมันเป็นเงินแล้วมันลอกนะเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเป็นเงินเนี่ยเห็นไหมกับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมันก็จะแมทคู่กันนะคะเพราะว่ายิ่งตัวเนี้ยรองเท้ามันเป็นส้นมันเป็นส้นเข็มใช่ไหมพอมาแมทกับชุดที่มันเป็นชุดตรงๆมันจะทำให้แลดูสลิมมากขึ้นนะก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ดูน่าสนใจขึ้นนะคะ ลุคที่ห้านะคะลุคที่ห้าจะเป็นกระโปรงเดรสตัวนี้นะคะก็จะเป็นเดรสเข้ารูปนี่จะเป็นเดรสในจินตนาการเลยนะก็คือเป็น เดรสที่เข้ารูปนะคะแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีต้นแขนก็ไม่แนะนำนะตัวนี้เราจะใส่คู่กับอะไรดีนะคะจริงๆอาจจะแบบว่าถ้าเกิดเป็นโทน corporate เนาะจริงๆก็ว่าไอ้ตัวเนี้ยดอกไม้สีครีมครีมแบบเนี้ย เมื่องานเดียวก็จบแล้วแล้วก็เราก็ตามสไตล์นะคะพอเราติดซึ่งพวกเราก็หากระเป๋ามาพอดีมันใกล้มือนะแต่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นกระเป๋าใบนี้นะ มันจะแมทกันนะคะเพราะเฉดหรือจะเป็นกระเป๋าทองก็ได้หรือจะเป็นลักษณะของกระเป๋าที่เป็นสีครีมแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเราเป็นแบบนี้ปึ้งปุ๊บถ้าเราเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเป็นรองเท้าเข้ามาด้วยกันเนี่ยลุคมันก็จะดูแพงขึ้นอ่ะนะคะผ่านไป ลุคที่ห้า ตอนนี้มาลองดูสีกันบ้างมีไหมสีคนมาก็เอามาให้แบบเดียวจะเป็นของซาร่าก็ซื้อมานานนมมากแล้วนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะเราก็คิดว่ามันพอแล้วมันกระหน่ำ summer sale สีมันมีลายนี่นั่นพอแล้วอย่างมากที่เราจะจัดเข้าไปนะคะ พอดีมันขออนุญาตมันอยู่ใกล้มือ แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นคลัตช์สีทองนะคะกระเป๋าสีทองแบบเนี้ยเพิ่มขึ้นมาก็ได้หรือถ้าเป็นแบบนี้เรียบๆเลยแล้วไปเล่นที่รองเท้าชุดนี้ที่เขาใส่คือเขาจะใส่คู่กับรองเท้าสีส้มนะที่เขาเคยเอามาให้ดูในคลิปของรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีส้มเพื่อเอามาเล่นหรือถ้าเกิดเราใส่ลักษณะของพวกสีที่เป็นสีลายๆแบบนี้ค่ะอยากจะหารองเท้าก็เลือกสักสีหนึ่งที่มันอยู่ในชุดนี้ค่ะแล้วก็ดึงมาหนึ่งอันนะคะพอดีก็เห็นว่าชุดนี้สีที่มันเด่นคือสีส้มแล้วก็เป็นคนชอบสีส้มเพราะโทนร้อนก็เลยดึงสีส้มเข้ามา เผ็ดเลยอะไรลักษณะแบบนี้นะโอเค จบแล้วง่ายไหมสำหรับ การใส่เดรสสั้นนะคะทีนี้ ในมุมของเดรสสั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยลองใส่นะใส่แต่กางเกงตัวกับ เสื้อตัวเวลาใส่เดรสสั้นโค้ชบอกเลยว่าคุณจะชอบนะคะพวกเราจะชอบเพราะว่าชีวิตมันจะง่ายเพียงแต่ว่าในการที่เราจะใส่เดรสสั้นเนี่ยทำยังไงให้มันดูเจิดจรัสเพราะว่า หลายคนเวลาใส่ก็มักจะใส่แค่เดรสตัวเดียวแล้วก็จบขาวแล้วก็ กระเป๋ามีใบเดียวใช้ชั่วชีวิตรองเท้ามีคู่เดียวลากจนจนกว่าจะพังอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้ชุดสวยๆมันดู drop ลงไปงั้นลูกเล่นที่โค้ชเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นลูกเล่นแค่แค่เป็นบางส่วนนะคะงั้นจำไว้เลยว่าเวลาเราใส่เดรสนะถ้าเป็นสีพื้นนะคะถ้าเป็นสีพื้นอย่างเช่นสมมติ ยอดนิยมคือดำใช่ไหมดำบวกกับอะไรบางอย่างนะคะหรือถ้าเกิดเป็นลายก็ดึงเอาพื้นเข้ามาเล่นมันจะเป็นเรื่องของการสร้าง balance การสร้างสมดุลแค่นั้นเองนะคะง่ายๆงั้นในมุมของเดรสเองเนี่ยมันจะมีเรื่องของหนึ่งคือแบบอย่างที่คนแนะนำถ้าเกิดเอาเป็นมาตรฐาน modern มั่นใจนะก็เดรสเข้ารูปนะคะเดรสเข้ารูปความยาวแค่เข่านะคะส่วน ทรงนะคะทรงก็เป็นทรงดินสอก็คือสอบลงมานะคะก็จะเป็นทรงที่ใส่สวยสำหรับทุกรูปร่างนะคะสีถ้าเป็นลักษณะของการทำงานส่วนใหญ่ถ้าเป็นออฟฟิศนะก็จะคุมโทนคือ ขาวเทาดำน้ำตาลเบจนะคะหรือบางที่อาจจะเป็นแดงเลือดหมูเพิ่มเข้ามาก็ได้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การแต่งตัวดูมีลูกเล่นนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เสื้อตัวกางเกงตัวมานานก็จะบอกว่าการที่เราใส่เดรสเดรสเป็น feminine look นะคะเป็น สิ่งสะท้อนถึงความเป็นผู้หญิงนะคะมี curve มีโค้งมีเว้ามันทำให้เรื่องของการแต่งตัวของเราเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะแทนการลุยใส่แต่เชิ้ตใส่แต่กางเกงสแลกตัวใหญ่ๆไปนะคะลองลองใส่เดรสดูบ้างนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานกับกลุ่มผู้ชายนะคะทำแบบกลุ่ม ไอ ที วิศวะสถาปัตย์อะไรพวกนี้แล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวเราลองใส่เดรสก็จะบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนค่ะหรือใครที่เป็นผู้บริหารอยากจะสร้างมาดให้ดู มีความน่าเชื่อถือแต่ก็ยังดูเป็นผู้หญิงอยู่เดรสก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีทีเดียวนะคะก็ใครที่ได้เริ่มลองนะคะมีอะไรก็เขียนมาเล่าให้กันฟังได้นะคะเดรสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะใครที่ชื่นชอบนะคะหรือมีคอมเมนต์นะชื่นชอบก็ส่งต่อแชร์วิดีโอนี้ให้กับหลายๆคนเพราะว่าจริงๆโค้ชอยากจะให้ how to นี้มันกระจายทั่วไปอยากให้คนไทยแต่งตัวดีขึ้นเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะตามโค้ชต่ออยากจะเรียนไม่ว่าจะเป็นคลาสไหนที่โค้ชเปิดสอนด้วยความยินดีนะคะหรือองค์กรที่อยากจะเชิญโค้ชก็ไปสอนเรื่องของการปรับลุคไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือจะเป็นเรื่องของการปรับลุคให้กับพนักงานหรือแม้กระทั่งมารยาทการวางตัว manner นะคะก็ด้วยความยินดีจะเป็นเรื่องถนัดของโค้ชเลยนะคะรวมไปถึง การ make over นะคะการปรับลุคนะคะไม่ใช่เป็นแค่เรียนอย่างเดียวแต่ปรับลุคจริงๆนะคะทำผมจริงแต่งหน้าจริงเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงมันจะเห็นลุคเวลาเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำให้เราเชื่อมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดบางทีการเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้บางคนรู้สึกว่าแบบอืมแต่ก็ยังเชื่อมต่อไม่ได้นี่ก็จะเป็นอีกหลายหลากหลายทางเลือกนะคะที่องค์กรสามารถจะเลือกได้นะคะ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับเวลานะคะแล้วก็เราเจอกันในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนสวยๆใส่เดรสสวยๆดูเป็นหญิงหวานแต่เป็นหญิงมั่นมั่นใจในตัวเองสู้ๆค่ะ